เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่สร้างความประทับใจแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปไวรัลนะครับซึ่งเป็นคลิปจากเจ้าของห้องในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับหลังจากที่ทางด้านของผู้เช่านะครับได้ทำการย้ายออกพร้อมกับบอกทางเจ้าของห้องนะครับว่าไม่ได้ทำความสะอาดเลยก่อนที่ทางด้านของเจ้าของห้องนะครับจะได้เข้ามาเพื่อตรวจสอบเช็คห้องดูนะครับงานนี้ต้องบอกเลยว่าพอเปิดประตูเข้ามานะครับทำเอาเจ้าตัวนั้นถึงกับตกใจอย่างแรงเลยทีเดียวครับ โดยล่าสุดนะครับผู้ใช้ TikTok รายนี้ได้ออกมาโพสต์คลิปหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ไปตรวจสอบห้องในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับย่านพระราม 4 รัชดาภิเษกหลังจากที่ทางด้านของผู้เช่านะครับเพิ่งจะย้ายออกไป ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของเจ้าตัวเองก็รู้สึกใจคอไม่ดีนะครับเพราะว่าทางด้านของผู้เช่าได้แจ้งมาว่าห้องไม่ได้ทำความสะอาดเลยแต่งานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าพอทางด้านของเจ้าของห้องนะครับเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับแทบจะไม่เชื่อสายตากันเลยทีเดียวเพราะห้องนะครับอยู่ในสภาพที่โล่งแล้วก็สะอาดมากๆนะครับราวกับห้องที่ใหม่เอี่ยมแล้วก็ไม่มีคนอยู่มาก่อนนะครับมีเพียงแค่ถังขยะตรงระเบียงแล้วก็ขวดน้ำเปล่าที่วางเอาไว้บนตู้เย็นเท่านั้นนะครับส่วนห้องน้ำก็ดูโล่งสะอาดมากๆนะครับไม่มีความสกปรกใดๆเลยบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าคำว่าไม่ได้ทำความสะอาดของเรานะครับไม่เท่ากันเลยจริงๆซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์แล้วก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับด้วยหลายคนที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวนี้นะครับก็ต่างรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ประทับใจสุดๆนะครับที่ได้เห็นมุมดีๆของผู้เช่าแบบนี้และนอกจากนี้นะครับบางคนก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าผู้เช่าคนนี้นะครับปกติน่าจะเป็นคนที่สะอาดอยู่แล้วนะครับห้องนั้นจึงดูไม่ได้สกปรกเลยแม้แต่นิดเดียวถึงแม้จะไม่ได้ทำความสะอาดเลยก็ตามนะครับรวมถึงบางคนก็ยังได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์อีกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับเวลาย้ายออกจากห้องเช่านะครับมักจะไม่ค่อยจะอยากทำความสะอาดสักเท่าไหร่เพราะว่าทางด้านของเจ้าของห้องนะครับมักจะเก็บค่าทำความสะอาดอยู่แล้วนั่นเองครับไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์